ด้านบนตัวเศษ มี sec x กำลังหนึ่งเป็นตัวประกอบร่วม มี dx เป็นตัวประกอบร่วม เพราะฉะนั้นเราก็จะดึง sec x dx ออกมาจากสองพจน์นี้ เราดึง sec x dx ออกมา พจน์หน้า ก็จะเหลือ tan x พจน์หลังจาก sec กำลังสองดึงออกมา sec กำลังหนึ่งก็จะเหลือ sec กำลังหนึ่ง ตัวส่วนเป็น sec x บวก tan x ซึ่งสองพจน์นี้ก็เท่ากัน หารกันก็จะเป็น 1 เพราะฉะนั้นผลของ dw ก็เป็น sec x dx ตัวต่อไปนะคะดู differential ของฟังก์ชัน เลขชี้กำลังบ้างหรือฟังก์ชัน exponential นะคะ ถ้า u คือ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x du จะมีหน้าตาเป็นอะไร เมื่อ u คือ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x เราจะหา du พจน์แรก e กำลัง x x คือตัว u พจน์ที่2 e กำลังลบ x u คือลบ x จาก u เท่ากับ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x จะได้ du คือ d ของ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x differential ของ e กำลัง x และ differential ของ e กำลังลบ x เรากระจายออกมาก่อนได้เป็น differential ของ e กำลัง x บวก differential ของ e กำลัง ลบ x differential ของ e กำลัง u ได้ e กำลัง u du เพราะฉะนั้นก็ได้ e กำลัง x dx differential ของ e กำลังลบ x ก็จะได้เป็น e กำลังลบ x d ลบ x d ลบ x ได้อะไร d ลบ x ได้ลบ dx e กำลัง x ลบ dx จึงได้เป็นลบ e กำลังลบ x dx dx เป็นตัวประกอบร่วมดึงออกมา พจน์หน้าจะเหลือ e กำลัง x พจน์หลังก็จะเหลือลบ e กำลังลบ x เพราะฉะนั้น du จึงได้เป็น e กำลัง x ลบ e กำลังลบ x dx ต่อไปนะคะ ให้ u คือ e กำลัง sin x จงหา dx เอาโทษค่ะ จงหา du u เท่ากับ e กำลัง sin x จงหา du จาก u เท่ากับ e กำลัง sin x ใส่ differential ลงไปทั้งสองข้าง คือ d ก็จะได้ du เท่ากับ d e กำลัง sin x u ในที่นี้คือ sin x ถ้าเรามองฐานเป็นตัว e differential ของ e กำลัง u ได้ e กำลัง u du เพราะฉะนั้น differential ของ e กำลัง sin x จึงได้ e กำลัง sin x d sin x differential ของ e กำลัง sin x ได้ e กำลัง sin x dx d sin x นะคะ จาก differential ของ sin differential ของ sin ได้ cos ก็จะเป็น cos x dx เพราะฉะนั้น du ก็ได้เป็น cos x e กำลัง sin x dx ทบทวนนะคะ differential ของ e กำลัง sin x ใส่ d ลงไปทั้งสองข้าง เป็น differential ของ e กำลัง u u ในที่นี้คือ sin x เพราะฉะนั้นได้เป็น e กำลัง sin x d sin x diff sin ได้ cos ก็ได้ cos x dx จึงเขียนได้เป็น cos x e กำลัง sin x dx กำหนดให้ u คือ e ยกกำลัง x กำลังสอง dx du จะได้อะไร Du จะได้อะไร ดำเนินการเหมือนกับข้อที่แล้ว จาก u เท่ากับ e x กำลังสอง ใส่ d ลงไปทั้งสองข้าง ได้ du เท่ากับ de x กำลังสอง ในที่นี้ e กำลัง u คือ x กำลังสอง ดิฟ e กำลัง u ได้ e กำลัง u du ก็ได้เป็น e x กำลังสอง dx กำลังสอง ดิฟ x กำลังสองได้ อะไรคะ 2x dx เพราะฉะนั้น differential ของ u คือ 2x e x กำลังสอง dx ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ differential ของฟังก์ชัน โดยแจ้งนะคะ เรานิยามฟังก์ชันนั้นอย่างชัดเจนว่า u เป็นฟังก์ชันอะไรของ x แล้วเราก็หา du โดยใส่ d ลงไปทั้งสองข้าง เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของปริพันธ์ หรือ integration หรือ integrate บทนิยาม ถ้า dfx by dx เท่ากับ fx แล้วเราจะเรียก f ตัวใหญ่นี้ว่า ปฏิยานุพันธ์ ของ fx นะเป็น anti derivative of fx เช่นอะไรบ้าง เช่น d ของ x กำลังสองบวก 5x บวก 7 ได้เป็น 2x บวก 5 เราก็เรียก x กำลังสองบวก 5x บวก 7 ว่า ปฏิยานุพันธ์ ของ 2x บวก 5 Diff sin 2x ได้2 cos 2x เราก็เรียก sin 2x ว่า ปฏิยานุพันธ์ ของ 2 cos 2x ปฏิยานุพันธ์ แทนด้วย integration อันนี้เป็น integral sign เป็นสัญลักษณ์ของ integrate เช่นเรามีว่า df x by dx เท่ากับ fx เราใส่ dx ทั้งสองข้าง เราก็จะได้ dfx by dx คูณกับ dx เท่ากับ fx dx เพราะฉะนั้นอันนี้คือ dfx ก็จะเท่ากับ fx dx แล้ว integral dfx ก็จะเท่ากับ integral fx dx ซึ่งผลที่ได้ในที่นี้ ก็จะเป็น fx บวก 4 เราเรียก fx ตัวนี้ว่า integrand เราเรียก c ว่า arbitrary constant integrate กับ diff integrate เป็นปฏิยานุพันธ์ diff เป็นอนุพันธ์ integrate กับ diff ออกมาก็จะเป็นฟังก์ชัน fx แล้วก็บวกกับ constant c เพราะว่า อนุพันธ์ของค่าคงที่ได้ 0 เราก็จะได้ว่าอนุพันธ์ของ fx ตัวนี้บวก c ก็จะเท่ากับตัว integrand คือ fx นะคะ เพราะผลมาจากที่นี่ จากการที่เราให้ differential derivative ของ fx เทียบ x คือฟังก์ชัน f เพราะฉะนั้น integrate ฟังก์ชัน f ก็จะได้ ฟังก์ชัน f ตัวเล็กก็จะได้ฟังก์ชัน f ตัวใหญ่บวกด้วย c